สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์นะครับโผล่สนามซ้อมบุรีรัมย์ รอแค่เปิดตัว ปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ แนวรุกดีกรีทีมชาติไทยที่ยกเลิกสัญญากับ การท่าเรือ เอฟ ซี ไปโผล่ที่สนามซ้อมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เหลือแค่เปิดตัวร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เจ้ามิกกี้นะครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดยิง หนึ่ง ลูก ส่วนผลงานกับการท่าเรือ เอฟ ซี ฤดูกาลนี้ ลงเล่นในศึกไทยลีก หนึ่ง ทั้งหมด สิบสี่ นัดยิงไป สอง ลูกและ สอง แอสซิสต์ ลงเล่นในศึกลีโวคัพ หนึ่ง นัด และลงเล่นในศึก เอ ซี แอล ทู อีก หนึ่ง นัด โดยจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพปราสาทสายฟ้าในฤดูกาลหน้า โดยธีราทรบุญมาทันเป็นผู้เปิดตัวปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ร่วมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฤดูกาลใหม่ โดยนักเตะรายนี้จะเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของทีมให้มีความหลากหลายและเฉียบคมยิ่งขึ้น ปฐมพลในวัย สามสิบ ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่มีประสบการณ์และผลงานที่น่าจับตามองในไทยลีก โดยเคยค้าแข่งกับหลายสโมสรชั้นนำมีจุดเด่นด้านความเร็วการเลี้ยงบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำซึ่งคาดว่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรุกของทัพปราสาทสายฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพการย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ของปฐมพลในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพที่น่าสนใจในตลาดนักเตะรอบนี้และเป็นสัญญาณว่าทีมแชมป์เก่ากำลังเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อรักษาความสำเร็จในฤดูกาลหน้านะครับ ก็มีคลิปยืนยันเปิดตัวนะครับสำหรับปฐมพล โดยเป็นคลิปของธีราทรนะครับถ่ายรูปกับเพื่อนร่วมทีมสโมสรบุรีรัมย์ แล้วก็พูดว่าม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 าถ่ายรูปกันแล้วก็มีหน้าของปฐมพลโผล่มานะครับแล้วก็เป็นนายประตูบุรีรัมย์นะครับบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นใครกันเนี่ย แล้วปฐมพลก็ออกมาพูดว่า มิกกี้ปราสาทสายฟ้า ก็เรียกได้ว่าปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับ Official ด่วนทีมชาติไทยโถหนึ่งคัดเลือกศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก นะครับ ทีมชาติไทยโถที่หนึ่งเซอร์ไพรส์กัมพูชาโถที่สอง เอ เอฟ ซี ประกาศจับสลากแบ่งสายรอบคัดเลือกศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ยืนยันกำหนดการการจับสลากแบ่งสายรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการโดยจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ สำนักงานใหญ่ เอ เอฟ ซี กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย การแบ่งโถจับสลากจะ อิงจากผลงานรวมของแต่ละชาติในการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สาม ครั้งล่าสุดได้แก่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง และปี สองพัน ยี่สิบสี่ การแข่งขันรอบคัดเลือกนี้จะมี ชาติที่เข้าร่วมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ทีมโดยแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมแข่งขันกันแบบพบกันหมดในสนามเป็นกลางระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากันยายน ทีมอันดับที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มนะครับรวมถึงอันดับที่สองที่ดีที่สุด สี่ทีมจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีเจ้าภาพผ่านเข้ารอบอัตโนมัติ ซึ่งความเป็นหนึ่งของเอเชียในระดับเยาวชนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเตรียมพบกันกับการแข่งขันที่เข้มข้นและเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ เอ เอฟ ซี เลือกซาอุดิอาระเบียจัดแข่ง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สาม ครั้งติด ซาอุดิอาระเบียนะครับได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลชาย ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพ รอบสุดท้าย สาม ครั้งติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบแปด หลังชนะจีนและอิรักในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับเผยมี สาม ประเทศที่เข้าร่วมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพได้แก่จีน อิรัก และซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทางคณะกรรมการของ เอ เอฟ ซี พิจารณาแล้วว่าจีนและซาอุผ่านเกณฑ์ด้านความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ และเพื่อให้สร้างความสมดุลทางภูมิภาคในการจัดแข่งขัน เอ เอฟ ซี เลือกจีนเป็นเจ้าภาพฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบหก ไปแล้ว จึงมีมติให้ซาอุดิอาระเบียรับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพจัด ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพฝั่งชายแทน สำหรับซาอุดิอาระเบียเพิ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในศึกฟุตบอลชาย ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายในระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยคู่ชิงชนะเลิศอุซเบกิสถานเอาชนะซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพไป สองศูนย์ นะฮะ เราไปตายกันที่แฟนไทยเต็มเชียร์ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นับถอยหลังสู่เวทีโลกแมตช์นี้ทีมสาวไทยคว้าชัยแน่ หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรสร้างผลงานสะเทือนเอเชียด้วยการบุกโค่นเจ้าภาพเกาหลีใต้ขาบ้านทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคิวลุยศึกใหญ่ระดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ ณ สนามปักกิ่งประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับโดยหนึ่งในแมตช์ที่ต้องจับตาก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแฟนลูกยางไทยจะพลาดไม่ได้มีคิวพบกับทีมชาติฝรั่งเศสท็อปอันดับที่ สิบเก้า ของโลกวันที่ แปด มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาซึ่งเป็นแมตช์ที่ สี่ นัดสุดท้ายของการแข่งขันสนามแรกที่ประเทศจีน ช่องการถ่ายทอดสดจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็น รอบเช้านะฮะของ วันที่ หก พฤษภาคมนะครับ
Crack it.